รถครอบครัวประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่ สเต็ปการขึ้นเนี่ยสั้นมากๆ ตัวท็อปก็ได้แม็ก two-tone แบบพับแบบบรืบลงไปข้างล่างได้เลยอเนกประสงค์สุดๆสำหรับรถครอบครัวประตูสไลด์ไฟฟ้า ผ่อน เก้าพัน ได้ใหม่ๆ นี่ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว Sienta นะ อันนี้เป็นตัวโฉมล่าสุดหรือตัวโฉมสุดท้ายแล้วนะ กระจังหน้า Minor Change นะครับ เป็นตัวดีไซน์ใหม่นะ อันนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยนะ หรือกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า V นะครับ เป็นตัว Minor Change นี่ก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ นี่ก็ถ้าใครกำลังมองหา รถครอบครัวประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่ นี่เฉพาะรุ่นท็อปนะครับ จะได้เป็นตัวสไลด์ไฟฟ้าคู่สำหรับตัว V นะ ก็จะได้เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง คันนี้แอบบอกว่าผ่อน เก้าพัน ต้องบอกถูกมากๆ แล้วก็นี่ได้จอเพดานหลัง แอร์โดยสารตอนหลังนะครับ เก็บงานให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ก็พร้อมใช้เลยนะ นี่ดูข้างหน้าด้วย นี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เข้ามาสองคันนะครับ อันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ หรือว่าเป็นตัวโฉมล่าสุดเลย ตัวเก่านี้จะเป็นกล้องหลังธรรมดานะ อันนี้เป็นตัวกล้อง สามหกศูนย์ เราค่อยๆไปกัน อันนี้ก็เป็นตัวท็อปก็ได้แม็ก two-tone แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัว ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก ครบเลย หรือใคร อันนี้สีนี้ก็จะแบบเรียกว่าเรียบ หรู รักษาง่าย แต่ถ้าใครอยากได้นี่ดูสวยดูดันหน่อย ก็คันนี้มีชุดแต่งรอบคันมาเพิ่มเติมนะครับ เป็นรุ่นท็อปเช่นเดียวกันนะ เจ้านี่เลขไมล์ห้าหมื่น อันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่น อันนี้กับปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ออปชั่นเหมือนกันเลย เราให้ดูสภาพรอบๆก่อน นี่ อ่ะ เราสตาร์ทเลยดีกว่า อันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ ตัวท็อปได้กดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless ด้วย ตัวสไลด์ไฟฟ้าคู่ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ อันนี้ นี่ได้กล้องรอบคันนะครับ ตัวเก่าได้กล้องหลังธรรมดา มีจอเพดานหลัง แอร์ตอนหลัง แล้วต้องบอกว่าสเต็ปการขึ้นเนี่ย สั้นมากๆ จะเป็นอาม่า อากง อาอี อาม้า ได้หมดเลย ได้ทุก อา นะครับ ยกเว้น อาห้า อาห้า อ่ะ อันนี้ก็ได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ อ่ะเปิดแล้วก็เช็คท้ายกันหน่อยนี่ก็ท้ายสวยเดิมแบบนี้นะครับ เราเล่นแต่รถสวยไม่ปฏิเหตุนะครับมั่นใจได้เลย อ่ะอันนี้ก็พับได้เช่นเดียวกัน จะเก็บของจริงๆมันพับได้แบบ advance ด้วยนะ แบบ แต่ต้องพับข้างหน้าก่อนมันแบบพับแบบบรึบลงไปข้างล่างได้เลย นี่ อ้าวผิดอัน แบบเนี้ย ปึ๊บ เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ตอนสุดท้ายอยากเพิ่ม เป็นที่เก็บของนี่ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ เบาะหายไปแล้ว ก็เรียกว่าอเนกประสงค์สุดๆนะครับ เป็นรถ มินิแวน เดี๋ยวเช็คแล้วเช็คให้ด้วย แต่พับรอบเดียวพอเนาะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ รถสวยเดิมนะครับนี่ฝาเดิม เดิมแบบนี้เลย มีให้เลือกสองสีนะครับ ตัวเจนก่อนก็มีนะครับหรือใครจะรับซื้อรับเทรดรับหมดเลยนะครับผม ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวดูแลให้ อ่ะ เช็ค body หน่อย อ่ะอันนี้ก็รถสวยเดิมแบบนี้นะครับ ไอ้ยางนี้ดึงได้นะครับก็อันนี้ไม่เป็นอุบัติเหตุ เช็คให้มั่นใจได้เลยเราให้ดูได้หมดเลยนะครับ นี่ สวยเดิม ก่อนเรารับซื้อเข้าทุกคันเราตรวจโดยช่างประสบการณ์นะครับแล้วเราตรวจกับ third party ด้วย มีใบตรวจรถทุกคันนะครับ แน่ นี่ก็เหมือนฝั่งนู้นเลยนะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเหมือนกันเลย ถ้ามีรอยเชื่อมรอยซ่อมแบบรอยปลอมก็มีนะอันนี้พวกช่างนี่เขาดูทุกวันนะเขาวิ่งซื้อรถทุกวันเรียกว่ามั่นใจได้เลยว่ารถสวยแน่นอนแล้วเราตรวจเช็คให้ด้วยเรื่องเลขไมล์นะครับมั่นใจได้เลยนะ อันนี้ก็เพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบรถสวยมือเดียวทั้งคู่เลยอ่ะ อันนี้เปิดให้ครบอ่ะเปิดห้องเครื่องหน่อย อ่ะฝาเดิมสติ๊กเกอร์เดิม ซ้ายขวาเดิมเดิมคันหน้าไม่เชื่อมไม่ซ่อมใดๆ ห้องเครื่องคลีนอย่างนี้เราเก็บงานให้ครบหมดเลยทุกจุดแบบนี้ อะไรเก็บได้เราเก็บให้ครบหมดเลยนะครับเราดูแลให้หมดเลย โอเค อ่ะเช็คอันนี้ให้ด้วย อ่า อ่ะ เดิมเดิม อันนี้มันไม่ค่อยได้เปิดนะมันเลยเป็นฝุ่นข้างในข้างในนะ อ่า นี่ สวยเดิม เม็ดเดิม เวลาเกิดเหตุมันก็จะแบบชนทั้งแถบนะเราก็ต้องเช็คให้ครบหมดทุกจุดนะครับ อ่ะ เดิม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  แบบเอามือรูดเรียบนะไม่สะดุดมือแบบนี้เลย อ่ะนี่ ไว้เดิม แน่นอนมั่นใจนะครับ อ่ะให้ดูห้องเครื่องคันนี้ด้วยนะครับ อ่ะ สังเกตนะเหมือนกันเลยนะแบบเมื่อกี้ก็สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ คันหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมใดๆรถสวยบอดี้เดิมแบบนี้ มั่นใจได้เลยของเรารถสวยอย่างเดียวเลขไมล์แท้ แน่อันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่เลยเป็นตัว Sienta Minor Change หนึ่งจุดห้า V รถใหม่ แปดแสนเก้าหมื่น อันนี้ลดไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีผลิตแล้วด้วยราคาไพเลนนี้เรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนผ่อน เก้าพัน เท่านั้นเองได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่ออปชั่นค่อนข้างครบครันแล้ว ต้องบอกรถในตลาดประตูสไลด์ใหม่ๆแบบนี้ต้องเจ้านี่เลย
ประตูสไลด์เนี่ยรับส่งหน้าโรงเรียนวนปุ๊บกดเปิด มันหายากมันจะเข้ามาน้อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเข้ามาเรายังไม่ทันลองอ่ะก็ขายกันแล้ว นี่ขับครั้งแรกแล้วแต่ขับได้เลย Sienta รุ่นท็อปประตูไฟฟ้าคู่ เชิญค่ะ เชิญค่ะคุณหนูวันนี้ไปไหนดี เฉพาะโฉม minor change นะ จะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลย นี่ Sienta นะ ตอนนี้เราอยู่ในตัวรุ่นท็อป V นะ ก็เป็นรถครอบครัวที่ค่อนข้างฮิตเพราะว่า พวกรถเหมือนทรงแบบเหมือนรถตู้กึ่งประตูสไลด์ไฟฟ้ามันจะเป็นรถใหญ่เนาะ แต่คันนี้มันเป็นทรงแค่เหมือนลักษณะคือรถ เอส ยู วี แล้วก็ขับง่าย เราว่าเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับคุณผู้หญิง ประตูสไลด์เนี่ยมันในรถไซส์แบบนี้เนี่ยเรียกว่าตัวนี้ยอดนิยมที่สุดแหละ เราขับให้ดูว่า เราตัวขนาดแบบมาตรฐานผู้หญิงไทยอะแต่ขับง่ายมากๆเพราะว่าวิสัยทัศน์มันเหมือนเป็นแค่รถ เอส ยู วี ธรรมดา ทุกอย่างมันค่อนข้าง compact เนาะ แล้วก็ option พื้นฐานพวกนี้ก็ให้ครบอยู่แหละ พวกพวงมาลัยฟังก์ชันอะไรเงี้ย หรือจอเนี้ยจะเป็นจอสัมผัสเนาะ ก็ครบ ครบมากๆ แล้วก็อันนี้ต่อพวกเชื่อมบลูทูธอะไรได้ปกติเลย ขับง่าย เป็นรถที่ขับง่ายจริงๆคันนี้วิสัยทัศน์รอบข้างก็ง่ายมากๆ คิดว่าขับในเมืองก็ขับสบายนะ มันก็เป็นไซส์แบบกำลังดีกระทัดรัดอะ ไม่ใหญ่ ถ้าเทียบแบบบางทีถ้าถ้าเรานึกถึงรถครอบครัวพวกประตูสไลด์เรานึกถึงแบบเอาพาดฮุนไดอย่างเงี้ย เอช วัน ใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่พอเป็น ขนาดเนี้ยเราว่ากำลังดีแบบ สำหรับสมมติมือใหม่มีครอบครัวอย่างเงี้ยเราอยากได้รถแบบสไลด์ประตูสไลด์ให้ผู้ใหญ่นั่งหรือว่าให้เด็กนั่งอย่างเงี้ยมันเรียกว่าปลอดภัยแล้วก็ขับง่ายมากๆ ประตูสไลด์เนี่ยมันอย่างที่เราเปิดไปดูตอนต้นเลยเนาะเราก็สามารถควบคุมประตูสไลด์ได้ แบบ ให้ผู้ใหญ่ขึ้นแล้วกดเปิดปิดได้หมดเลย ขับในเมืองนึกภาพเราไปส่งลูกอย่างเงี้ยวนลูกรับส่งหน้าโรงเรียนวนปุ๊บกดเปิดลงไปแล้วลูกกดปิดโอ้โหง่ายค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับครอบครัวนะหรือใครจะขับคนเดียวเราว่าก็ง่ายอีกเพราะว่า มันก็มันเป็นไซส์ที่กระทัดรัดอย่างที่บอกนี่สมมตินี่พอดีมีคนมาเทียบเคียงข้างหน้านี่เราเอาตัวไปเทียบกับเขาไหม พี่เอาผาดอย่างเงี้ยเขาไซส์ใหญ่มากถามว่าเป็นรถที่ดีไหมเอาผาดก็เป็นรถที่ดีคันนึงเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นไซส์ใหญ่บางคนเราถ้าเราขับรถไม่ถนัดอย่างเงี้ยมันใหญ่เกินไปสำหรับเราเราก็ตัวเนี้ย Sienta ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนต้องการประตู สไลด์ไฟฟ้าแต่เป็นรถเล็กๆขนาดนี้อันนี้มาดูได้ที่ SIT AUTO นะคะนี่เราจะอยู่ตรงเยื้องๆเดอะมอลล์บางแคนี่กับรถใต้สะพานตรงนี้เลย <laughs> นี่ เราก็กับรถ ใต้สะพานอีกแล้ว เราก็จะวนๆอยู่แถวนี้เพราะว่าเรา SIT AUTO อยู่แถวนี้ขับง่ายจริงๆนะคันนี้มันมันมองวิสัยทัศน์มันง่ายจริงๆอะคือเรารู้สึกว่าไม่ต้องปรับตัวเยอะ อันนี้บอกตรงๆด้วยความที่รถคันนี้เป็นรถขายเนาะ แล้วก็หายากเราก็ไม่เคยขับมาก่อน Sienta พูดตรงๆเลยคันนี้เพราะว่ามันหายากมันจะเข้ามาน้อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเข้ามาเรายังไม่ทันลองอ่ะเขาก็ขายกันแล้วอันนี้มันครั้งแรกในการขับ Sienta ของเราแต่เราขับแล้วเรารู้สึกว่ามันเข้ามือทันทีเลยเออมันขับง่ายจริงๆนี่นี่ขับครั้งแรกแล้วก็เพิ่งกลับรถมารอบเดียวแต่ขับได้เลยเรียกว่าเป็นรถ เหมือนรถทั่วไปปกติเลย มันเป็นรถเล็กแต่ว่ารู้สึกว่ามันมั่นคงนะ มันไม่โคลงเคลง นี่ถึงแล้ว SIT AUTO เจอปั๊มบางจากแล้วต้องชะลอหน่อย แล้วก็เดี๋ยวรอดู SIT AUTO สีเขียวๆ โอ้พี่กระบะ ผมขอไปก่อนได้ไหมครับ สวัสดี SIT AUTO รถกว่าสองร้อยคันอะใครหารถอะไรอยู่ลองทักเข้ามานะเดี๋ยวเราแนะนำรถให้ แต่คันนี้ต้องรีบหน่อย เรียกว่าคันที่แล้วนี่โห จองกัน จองแล้วทุกคนมาหาไม่ทันบอกเลย คันนี้นะ Sienta โฉมล่าสุดรุ่นท็อปโตวีประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้เลย ประตูคู่นะ นี่ให้ดูนิดนึงว่าข้างหลังอะมีแอร์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเย็นฉ่ำขึ้นมาไม่มีคำว่าเหงื่อแตก แล้วก็นี่เป็นจอเพดาน ให้คุณลูกสามารถดูการ์ตูนได้นะ ที่สำคัญเลยอย่างที่บอกมันเป็นรถที่กระทัดรัด บันไดเนี่ยเราก้าวลงมาสั้นๆ ไม่ต้องปีนให้ยาก จะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหรือเป็นเด็กเนี่ยเรียกว่าปลอดภัยมากๆ เราลองให้ดูเลย นี่ความปลอดภัยคือมันเป็นระบบกันหนีบ ถ้าสมมติมันเกิดอุบัติเหตุว่า ผู้ใหญ่ขึ้นไม่ทันหรือเด็กลงไม่ทันเนี่ย มันเราแค่แตะนิดเดียวมันหยุดเลย ปลอดภัยมากๆจริงๆกับรถคันนี้ เหมาะกับรถครอบครัวมากๆ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะ ไมล์แค่ ห้าหมื่น เองทุกคน ถามว่าไมล์แท้ไหม เราเช็คมาให้แล้วนะ มั่นใจได้ว่าไมล์แท้ นี่พามาดูข้างหน้านิดนึงว่าพอเป็นโฉมล่าสุด Minor Change เนี่ย ข้างหน้าจะได้กระจังหน้าแบบนี้เลยนะ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แค่ ห้าหมื่น กับราคาคันนี้แค่เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์เนี่ย ผ่อนแค่ เก้าพัน เองนะ เรียกว่าผ่อน เก้าพัน สำหรับรถครอบครัวที่ออปชั่นคุ้มๆ ทรงแบบนี้ คุ้มจริงๆ ใครสนใจทักมาได้เลยนะ แต่เดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงว่าข้างนอกเป็นยังไง ให้ดูรอบๆคันนิดนึง คันนี้มันเป็นสีบรอนซ์เนาะ เป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆ เรียกว่าคุณไม่ล้างรถสักสามเดือนอะ ก็ยังอยู่ได้ ดูไม่มีไม่มีใครเห็นว่ามีฝุ่น ไม่ต้องโดนเขียนแบบว่าฝุ่นเกาะเพราะว่าสีมันด้วยสีมันเองเนี่ยสามารถดูแลง่ายจริงๆ แต่ถ้าใครยังไม่ถูกใจมีสีขาวสีดำร้านเราก็มีนะ เพิ่งเข้ามาเอง เดี๋ยวจะสปาแล้วก็มาตั้งโชว์แหละ ใครสนใจคันนี้ก็ทักมาก่อนเลย เดี๋ยวจะหายไปอีกคันนึง คันที่แล้วจองกันไม่ทัน คันนี้ต้องทันแล้วนะ ทักมาได้เลยนะ
ประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่ได้กล้องรอบคันแบบนี้แล้วเฉพาะรุ่นท็อปตัว V นะตัว T ยังไม่ได้นะ ก็แยกขับอิสระได้เลย Sienta ไม่มีผลิตแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวโฉมล่าสุดหรือตัว Minor Change นะ นี่กระจังหน้าเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้นะครับ พร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะ อันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอกชุดแต่งรอบคันแม็ก two-tone แบบนี้เลย นี่ให้ดูรอบๆ คันนี้มือเดียวเลยนะครับเพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะอันนี้เรามีทั้งสีดำและสีเทานะครับ อันนี้เป็นตัวรุ่น V หรือรุ่นท็อปนะครับ นี่ก็สปาภายในภายนอกให้ครบหมดแล้ว เดี๋ยวดูด้านในกันเลยดีกว่า อ่ะเชิญเลยครับอ่ะอันนี้มาพร้อมกับกดปุ่ม start กุญแจ keyless นะครับเฉพาะรุ่นท็อปตัว V นะตัว G ยังไม่ได้นะอันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่สำหรับตัวเชงแล้วก็ได้กล้องรอบคันแบบนี้แล้วก็ได้ตัว กล้องบันทึก ดี วี อาร์ หน้าด้วย พวงมาลัยฟังก์ชัน นี่จอเพดานหลังเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็นี่ได้แอร์โดยสารตอนหลังด้วย ครบเลย แบบนี้ เราคลีนนิ่งให้ครบหมดแล้วนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้เลย ต้องบอกว่า Sienta เป็นรถที่น่าใช้นะเพราะว่ารถครอบครัวประตูสไลด์เนี่ยราคานี้หาแทบไม่มีแล้วนะต้องบอกว่าใหม่ๆแบบนี้ออปชั่นครบครันราคา สบายกระเป๋าแบบนี้ ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นเอง เตี้ยมาก แบบ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนี้ก็ง่ายๆเลยหรือจะเป็นลูกเด็กเล็กอย่างนี้ก็ได้ นี่ เปิดไม่ได้ด้วย
ทำไมเปิดไม่ได้อะครับ
อ่านี่ล็อกเด็ก นี่ก็ถ้าเป็นเด็กเล็กนี่ประตูสไลด์ก็สบายนะเรียกว่าการเปิดประตูก็ ง่าย แอร์ตอนหลัง จอเพดาน แล้วก็ นั่งก็เหลือนะ เรียกว่าเหลือ headroom legroom นั่งกว้างสบาย นั่งได้สามแถวด้วย ครบครัน ถ้าไม่กันนี่เนี่ย อ่ามีกันหนีบให้ด้วยนะครับ อ่า เปิดห้องเครื่องดีกว่า รถใหม่นี่แปดแสนเก้านะแต่ไม่มีผลิตแล้วต้องบอกตัวนี้หายากด้วยสภาพใหม่ๆแบบนี้ ในห้องเครื่องคลีนคลีนฝาเดิม บอดี้เดิมรถสวยมั่นใจไม่อุบัติเหตุเลขไมล์แท้นะครับเพิ่งเช็คให้ประวัติครบ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์สวัสดิ์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นเอง นี่ ถ้าไม่ถูกใจสีดำเรามีสีเทาให้ด้วยนะครับ ใครสนใจซื้อรถขายรถเทรดรับหมดเลยนะครับตัวเก่าตัวใหม่เอาหมดเลย อ่ะนี่ รถสวยบอดี้เดิมนะครับอันนี้ยางอันนี้ดึงดูได้นะครับอันนี้เช็คโครงสร้างบอดี้หลักนะครับ อ่า สวยเดิมบอดี้เดิมแบบนี้เลยนะครับครบครบ เดิมเดิมโรงงาน อ่ะ อันนี้ก็ฝาเดิม ท้ายเดิม นะครับ อันนี้มันสามารถพับ ลงไปได้ด้วย อ่า อย่างนั้นแหละ ปึ๊บ แล้วก็ดันลงมาอย่างนี้ปึ๊บ อ่า ทำได้มีทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็แยกพับอิสระได้เลย ก็นี่จะได้เห็นภาพเนาะ นี่ หรือจะพับแบบ แค่นี้ก็ได้ ได้ทั้งสองแบบ หรือจะซ่อนไว้ข้างในแบบลึกๆอย่างนั้นเลยก็ได้ อ่า อันนี้ ก็จะเหมือนฝั่งนู้นเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้รถสวยบอดี้เดิมนะครับ นี่ก็เช่นกัน ที่เป็นฝุ่นเพราะมันไม่ค่อยได้เปิดนะครับ อันนี้ยางอันนี้มันเปิดออกได้นะครับ อันนี้ก็ เช็ควงกบนะครับ หรือเช็คเป็นอาร์คเมสปอต เราตรวจโดยช่างประสบการณ์นะ เรามีใบตรวจรถให้ทุกคันนะครับ เรามีทั้งสีเทาสีดำเข้ามาทั้งสองคันครับ เป็นรุ่นท็อปน่าสนใจทั้งคู่นะ รุ่นนี้ก็มาไวไปไวนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะ มีกล้องรอบคัน ประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่ ใครสนใจ ซื้อขายเทรดรับหมดเลยครับ สนใจทักมาได้เลยครับ เดี๋ยวดูแลให้ นี่มันเป็นลูกศิษย์กันนะครับ